เนี่ยแหละนะ
แต่รวมค่าดอกไม้อะไร
ดีเจประจำแคมฟ็อกอยู่ห้องไหนเนี่ยเดี๋ยวแวะไปทักทาย
เอานะ ดีเจไม่เล่น Camfrog นะเลิกเล่นไปนานแล้วครับผม
นั่นนั่นนั่น นั่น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 
<laughs> มันเป็นความจริงฮะ
นั่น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 
แหมมีแต่คนต้องบอกว่าผมเป็นดีเจ Camfrog นะความจริงไม่ใช่นะ
เป็นดีเจงานวัดนะครับ
ไม่เป็นเลยสักงานครับผม
นั่นนะ
<laughs> เป็นอยู่งานเดียวครับงานในห้องฮะ <laughs>
เออ
เอานะฮะคนมีไม้นะฮะ
ไหนอยู่ไหน
โอ้โหฮะ RX7 FD นะฮะโอ้โหลายอย่างสวย อะไรนะฮะ อ๋อครับผม ไม่เชื่อว่าไม่ทราบว่า
อยากได้มากคันนี้
ชื่อตัวละครอะไร
ไวเปอร์ไม่ดีอ่ะ
ยี่ห้อด็อกเน่าทุกคันครับ
อ๋อฮะ
ยอดยอด
ยอดความเน่า
เอานะดีเจอยู่ห้อง ของทีมสปีกนะฮะโหลดกันได้ทาง Facebook นะฮะไม่ต้องกดตัวทีพูดเลยนะฮะพูดออกไมค์ได้เลยนะฮะ
นี่ผมใช้เตเนียพูดครับ
คนในปาร์ตี้นี้นะฮะ ต้องบอกคนในปาร์ตี้นะ
จะได้ไม่ต้องเข้ากรุ๊ปไม่งั้นแม่งจำกัด
เอาฮะโหลดมาแล้วนะฮะไปที่ช่อง search นะฮะ แล้วก็เอาลิงก์ ที่เขาแปะไว้ให้นะเอาไปใส่นะฮะ แล้วกด search ดูฮะจะมีห้อง MNSS นะฮะ TS ขับนะฮะ password นะฮะ1245ครับผม ถ้าท่านอ่านภาษาไม่ออกนะฮะ
อ้าว
<laughs>
เอ๊ะใครมา level up ตอนนี้วะเนี่ย
ดีเจอยู่ตี้หนึ่งนะฮะ คุณกนิตกร อ๋ออยู่ตี้อ๋อไม่ได้อยู่ปาร์ตี้เดียวกับผมนะฮะ แหมคนไทยเรานี่รถสวยๆกันทุกคนเลยนะฮะ ล้วนแล้วแต่เติมเอาทั้งนั้นนะฮะ ดีเจนี่ไม่งกนะฮะเอ้ยงกนะฮะไม่เติมเลยสักคันนะฮะ
เฮ้ยผมขโมยมา
ดีเจอยู่
ผมไป
2010 แล้วนะ ตั้งใจจะถอยแมคลาเรนนะฮะ
เติมบัตรแต่เด็กไม่กันเลนอ่ะ
เราถอยมาแล้วเยี่ยมไหมล่ะครับ นี่
อะไรนะฮะรถอะไรนะรถอะไรนะเดี๋ยว ไอ้คันไหนนะฮะถอยคันไหนมานะฮะ
User disconnected from your channel.
อ๋อฮะเป็นไงฮะ ขับดีไหม
แต่ก็อือเป็นธรรมดานะครับ
เอาฮะโหลดมาแล้วก็ต้องติดตั้งด้วยนะฮะคนในปาร์ตี้นี้นะฮะ
ก็ไม่มี
ติดตั้งแล้วจะมีไอคอนขึ้นบนเดสก์ท็อปนะฮะกด double click เข้าไปเลยนะฮะ
อะไรเงี้ยเนาะ
เดสก์ท็อปคืออะไรครับ
หน้าจอครับหน้าจอ
หน้าจอคืออะไรครับ
เอาละครับ
พี่หางานป่ะเดี๋ยวช่วยหาป่ะ
ดีเจค่อนข้างซอกกาวนะฮะ
นั่นตกกาวนะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวถามหน่อยมีตากล้องกี่คน
สอง
กล้องสองตัวฮะ แล้วคนมี คน เอา total จริงๆดิคนที่ทำอยู่ตอนเนี้ย
สี่ห้าคนเนี่ย
ไปงานทีไป5 คนใช่ไหม5 คนคือตากล้อง2แล้วอีก3 คนทำอะไร หรือรีเฟกอะไรเงี้ยเหรอ
ใครไปออโต้ซาลอนมาแล้วมั้งอะ